วันนี้เราจะมารีวิวเรือนฮอป Kublai กันนะครับ หรืออ่านว่า Kublai แล้วแต่คนจะเรียกนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเลียนแบบ Mac Model มานะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองประกอบดูกันนะฮะ เรือนฮอปเมื่อได้มาใหม่แล้วก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะฮะ เป็นกล่องใสมีคู่มือมีชิ้นส่วนประกอบให้นะฮะ เดี๋ยวเรามาแกะดูนะฮะว่ามันมีอะไรให้บ้างนะครับ ในกล่องก็จะมีเรือนมียางฮอปมาให้ด้วยนะฮะยางฮอปสีแดง ประมาณ 60 ดีกรีนะฮะ ยางฮอป original แล้วก็ตัวเรือนฮอปนะครับ สปริงดันฮอป ก็ O-ring แล้วก็แหวนทองเหลืองประคองท่อนะฮะ แล้วก็มีขากดฮอปแบบ original นะฮะแล้วก็มี ยางกดฮอป นี่นะฮะ ยางกดฮอป เกือกม้าล็อกเดินฮอปนะฮะ แล้วก็นี่เป็น ขากด R ฮอปนะครับ นี่เป็นคู่มือ สิ่งที่ต้องใช้นะครับ ไขควงหัวเล็กๆนะครับ ซิลิโคน เอาไว้ฉีดหล่อลื่นยางฮอป และส่วนต่างๆ ท่อรีด เริ่มแรกเรา ต้องถอดชิ้นส่วนออกให้หมดก่อนนะก่อนที่จะติดตั้งยางฮอปเข้าไปนะฮะ ไม่ควรใส่เข้าไปทางที่ ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะฮะมันจะมีปัญหาเยอะ อย่างแรกเลยเราฉีดซิลิโคนตรงนี้ก่อน เพื่อให้เฟืองนี้มันถอดง่ายนะฮะ ออกมาแล้ว ต่อไปก็ใช้ไขควง หมุนน็อตทองเหลืองออกมานะ เมื่อหมุนแล้วก็เอามือดึง น็อตทองเหลืองออกมานะครับ แล้วก็เอาก้านกดฮอปแบบ R hop ออกไปนะฮะ มันมีสปริงด้วยนะตัวเล็ก เขี่ยตัวกด R hop ออกนะมันจะแน่นหน่อย ออกมาแล้วครับ ตัวกด R hop นี่ก็จะมี2ตัวนะฮะ ในของ Kublai นี่จะให้มาเท่ากันฮะ ให้มาตัวเท่ากันเลย ปกติใน Max Model ก็จะสั้นตัวยาวตัวนะฮะ ก็เท่ากับว่าใช้ได้อันเดียว มันเหมือนกัน เตรียมท่อรีดกับยางฮอปนะฮะ นี่เราก็เอาท่อรีดกับยางฮอปมาสวมเข้ากันด้วยกันก่อนนะฮะ สวมให้ guideline มันตรงเข้าไปในร่องนะฮะ ถ้าไม่ตรงมันจะไม่เรียบนะฮะ ใส่ เช็คดูได้ ถ้ามันตรงมันจะเรียบ เมื่อเสร็จแล้วก็ฉีดซิลิโคน ตรงปลายหน่อยนะฮะ นี่ครับ แล้วก็มือ ลูบๆมันให้ทั่ว อย่างนี้นะฮะ เวลาใส่ก็หงายเอา guideline ขึ้นนะฮะ เพราะตัวกดฮอปจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ใส่มาอย่างนี้นะครับ ถ้ามันใส่ยากก็หมุนนิดๆหน่อยๆ หมุนหมุนหมุน ถ้ามันฝืดแล้วก็ ฉีดซิลิโคนเล็กๆตรงนี้นิดนึง ในจังหวะนี้นะครับ ไม่รู้เห็นไหมนะ ยางฮอปมันจะปิ้นขึ้นบนนะฮะ เห็นไหมครับ ให้เอาไขควงคอยกดก่อนที่จะดันมันเข้าไปอีกทีนึงนะ ไม่งั้นมันจะฉีก คอยจัดมันนะ แล้วก็ดันเข้าไป อันนี้จะเข้าไปแบบไม่ปิ้นแล้วนะฮะ แล้วก็จัด <coughs> guideline ให้มันตรงนะฮะ คือถ้าปิ้นอ่ะยางมันจะปูดขึ้นมาเลย แล้วลูกกระสุนมันจะเข้าไม่ได้เลยติด อันนี้ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะฮะ แล้วเราก็ต้องเลือกใช้ ตัวกดฮอปแบบนี้นะฮะ ใช้คู่กับสปริงตัวเล็กๆนี้นะฮะ ใส่เข้าไปมันจะมีรู วางสปริงลงไป นี่ ฉีดซิลิโคนหน่อย กันสปริงดิ้นนะฮะ แล้วก็ยางกดฮอปวางลงไปบนแง่งนี้นะ นี่ ใส่ให้ได้แบบนี้นะแล้วค่อยใส่ลงไป ให้หันก้านลงไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้รูมันตรงกับรูน็อตตรงนี้นะ แล้วเราก็เอาน็อตทองเหลือง ใส่ลงไป แล้วก็ไข แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับใส่เฟืองเข้าไป กดคู่นี้นะฮะ ใช้กับยาง R-Hop เท่านั้นนะฮะ ห้ามใช้กับยางแบบเดิมนะฮะยาง R-Hop ก็จะเป็นพวก Maple ฮะ Maple ต่างๆจะเป็น R-Hop ทั้งหมดนะฮะใช้ได้ นี่เราก็ใส่เกือกมานะครับ หันด้านให้ถูก ออกเรียบร้อย แล้วเราก็ใส่แหวนทองเหลืองด้วยนะครับ ทองเหลืองแล้วก็ตามด้วยโอลิง แล้วก็ด้วยสปริง แล้วก็ไขน็อตปิดฝาใส่ข้างๆทั้งสองข้าง ก็พร้อมใช้งานแล้วครับ